ครับเริ่มเลยเนาะ ไม่ต้องเนาะอ่ะพรุ่งนี้ล่าสุดเหมือนมีไปทำผ่าตัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อัปเดตหน่อยครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ระหว่างถ่ายทำละครนะคะ ก็คือกิ๊กกิ๊กมีอาการปวดท้องแล้วกิ๊กก็เลยแบบไปหาคุณหมอ แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบบตัวเองเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ก็คือเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมดลูก แล้วก็ได้ปรึกษาทางพี่ๆกองถ่ายนะคะ ว่าจัดการยังไงดี เพราะว่าเวลาเป็นประจำเดือนนะคะ เอาง่ายๆมันเป็นภาวะใกล้ตัวมาก คือใครจะเป็นก็ได้ แล้วคือกิ๊กกลัวกิ๊กกิ๊กกลัวกลัวแบบเกิดอันตรายหนัก ก็เลยคุณหมอก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะมันต้องต้องผ่าแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า สิบเซนใหญ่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 เหมือนกันค่ะใหญ่เหมือนกันค่ะ แล้วก็เลยขอทางพี่ๆกองถ่าย แวบไปแวบไปผ่า
ครับ
น่ารักมากเลยค่ะ ก็คือถ่ายถ่ายกิ๊กเสร็จแล้วก็เหมือนได้พักแป๊บหนึ่งก็คือเกือบเดือนนะคะ แล้วก็กลับมาทำงานก็คือปลอดภัยหายห่วงค่ะ
เปิดหน้าท้องเหรอคะผ่าตัด
เปิดหน้าท้องเหรอ
สองกล้องค่ะสองกล้อง
อ๋อสองกล้องเข้าไปเลยเออ
แต่แต่กิ๊กอะอยากแบบ อย่างบอกน้องๆผู้หญิงทุกคนเลยนะคะไม่
อย่าปล่อยไว้
โรคเนี้ย ใช่โรคเนี้ยมีทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้หมดเลยอย่าแบบอย่าคิดว่าเฮ้ยปวดประจำเดือนมันไม่เป็นอะไร ถ้ามันปวดหนักขึ้นนี่ควรหาคุณหมอค่ะใช่
อาการตอนที่เรารู้ว่าเป็นอะไรประมาณไหนอะไร
หนูปวดท้องขับรถไม่ได้ แล้วหนูก็ หน้ามืด แล้วก็เลยแล้วก็แบบอยู่อย่างเงี้ย แล้วหนูไม่เคยเป็นหนูก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันไม่ปกติแล้วสำหรับการปวดประจำเดือน ก็เลยตัดสินใจว่าวันหยุดก็เลยไปหาคุณหมอแล้ว แล้วก็ตรวจทุกอย่าง สรุปมันใหญ่มากเลยอ่ะ มันใหญ่มากๆแล้วอยู่แบบในมดลูกของเราใช่ค่ะมดลูกเรานิดเดียวเองอะค่ะค่ะ
แล้วณตอนนี้คือยังไงครับมันเรียบร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการ
ใช่ ก็ผ่าออกไปเรียบร้อยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แล้วก็ กลับมาทำงานได้ปกติ เพราะว่าอีกอย่างคือการส่องกล้องน่าจะไม่ได้มีแบบไม่ได้เปิดหน้าท้องก็คือทุกอย่างก็คือง่ายมากใส่ชุดว่ายน้ำได้หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ปกติเลยค่ะ
ปกติแล้ว
หายปกติ
ใช่หายปกติเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่เรายังต้องระมัดระวังหรือต้องไป recheck อะไรกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ต้องต้องไป recheck กับทางโรงพยาบาลทุกปีเลยค่ะเหมือนตรวจสุขภาพทุกปีคอยเช็คว่าแบบ จะกลับมาอีกไหม เพราะว่าเขาก็บอกว่า มีแบบมีโอกาสใช่
แสดงว่ากุ๊กกิ๊กก็ยังมีความกังวลอยู่ที่มันเหมือนว่าร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์ตลอดไป
แต่แต่กิ๊กไม่กังวลเลยนะ เพราะว่ากิ๊กรู้สึกว่าโอเคเราเราเราตัดสิ่งไม่ดีออกไปแล้วแล้วคือตอนนี้ก็คือทำงานได้ปกติแข็งแรงหนูออกกำลังกายได้แล้ว แล้วก็วันที่กลับมาถ่ายละครก็คือถ่ายได้ปกติเลยค่ะ ไม่ได้เจ็บไม่ได้มีแบบอะไรเลยคือแบบเก่งมากๆคุณหมอแบบ ทำให้หนูหายได้แบบ
แต่สิบเซนนี้ใหญ่เหมือนกันนะแบบว่า
ใหญ่ใหญ่ค่ะ
เราไม่นี่มันสุดตัวเลยนี่ที่ไปหาหมอ
ปวดท้องยังไง
ปวดท้องค่ะ ใช่ ปวดท้อง ปวดท้องหนักมาก
จากนี้มันต้องแบบระมัดระวังการใช้ชีวิตอะไรมันต้องแบบซอฟต์ลงหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ไม่เลยค่ะ คุณหมอก็บอกว่าก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ
ปกติ
แต่แค่ว่าที่สำคัญก็คือ ถ้าจะกลับมาเป็นอีกอย่างเงี้ยต้องคอยมา recheck ทุก ๆ ปี ผู้หญิงเราก็มีสิทธิ์กลับมาเป็นอีกบางทีก็เป็นช็อกโกแลตบ้างแต่ว่าของกิ๊กเป็นแบบเนื้องอกใช่
แฟน อ่ะพูดถึงละครหน่อยครับแผนรักฉบับร้ายของเรา
เป็นไงจะออนอยู่สอง
ละคร
ค่ะแผนรักฉบับร้ายนะคะกีรับบทเป็นนีน่านะคะเพิ่งออกมาเมื่อตอนที่สองนี้เองในเรื่องก็คือ character ก็คือจะถือไพ่เหนือครอบครัวของพระเอกนะคะแล้วอีกอย่างคือลึกๆแล้วเราเนี่ยชอบอโปหรือลูกคนรองน้องภูมินะคะก็คือจะทำทุกวิถีทางเพื่อได้เขามาแต่งงานมาเป็นของของเรานะคะไม่ว่าจะแบบ ขู่คุณแม่เขาพี่น้ำขู่พี่ดินพี่มิกว่าเหมือนแบบถ้าไม่ถ้าทำให้นีน่าไม่ได้นีน่าก็จะไม่ช่วยพี่ดินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จะไล่ๆขยันหน่อย
ร้ายร้ายที่อย่างร้ายเงียบ
ไหลเงียบแต่ว่าคือจะไม่จะไม่กระตกกระตากแต่ถึงเวลาคือ
เงียบ จ้า
เออเอาเอานะอย่ามาอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันกดดันหรืออะไรไหมที่อาจจะ
ยากยากเหมือนกัน
ร้ายเงียบเลยไม่ไม่เหมือนแบบร้ายหรอก
ใช่ เพราะว่าเหมือนที่เราไลฟ์ปกติก็จะแบบทำไมหรอคือแสดงออกเลยแต่อันนี้คือแบบ
เออ ต้องแบบนี้ข้างในเนาะ
มองนางเอกก็คือ สวยจังเลยค่ะแต่จริงๆคือ ไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็แสดงยากเหมือนกันใช่
เข้าฉากกับอันนี้ใคร
พิงพลอยคือ
พลอย
<laughs> พิงพลอยเจอกันมาสี่เรื่องแล้วน้อง้น่ารักมากแล้วก็แบบ
โอ
เวลาเข้าด้วยกันคือแบบรู้กันแล้วเล่นกันได้เต็มที่พี่มิกก็เคยร่วมงานค่ะพี่บิ๊กก็เคยร่วมงานกิ๊กกิ๊กน่าจะเข้ากับพี่บิ๊กเยอะเยอะเหมือนกันใช่
จากนี้มันจะสนุกสนานหรือเข้มข้นอะไรไหมในแล้วก็เรื่องเรา
โอ้โห จากนี้นะคะก็คือจะทวีคูณเลยไม่ได้แค่ตัวละครนีน่านะคะทุกตัวละครมีเรื่องราวของเขาว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆเปิดทีละประเด็นว่าเขามีปมอะไรในชีวิตแล้วเดี๋ยวก็นีน่าก็จะเปิดอีกว่ามีปมอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าสนุกแน่นอนสนุกครบรสแน่นอน
มีผลงานอื่น
มี เรื่องอื่นเลยครับในปีนี้หรือปีหน้า
น่าจะปีหน้านะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
มี มีติดต่ออะไรมาเนี่ย
มีติดต่อค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ
เดี๋ยวรอทางช่องกัน
ใช่ โอ้ยอยากกลับไปเล่นมากฝากด้วยนะคะ ใช่หนูชอบชอบเล่นมากค่ะฝากละครจากจากวงด้วยอยากอยากกลับไปเล่นนะคะ
อ๋อ นะความรักหน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้ครับโอเค
<laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ปกติดีค่ะ
เออ
หรือว่ามีแฟนแล้ว
มีแฟน
มีมีคุยอยู่ค่ะใช่
มีคนคุยระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับ
เอ่อ ห้าห้าปีได้แล้ว
อุ้ยจะแต่งหรือยังเนี่ย
จริงเหรอทำไมเราไม่รู้อ่ะทำไมพี่ไม่รู้เลยเธอเป็นแฟนเขามาห้าปีแล้ว เออเราไม่เคยถามเลยอ่ะคบกันห้าปีแล้วเป็นไงบ้างครับแบบ
ชอบเขาตรงไหนคะ
เออ
เอ่อดีค่ะคือ หนูหนูยังไม่ได้แบบเอ้ยต้องเปิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะก็ต่างคนต่างทำงานใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษหรืออะไรแบบเรียบๆเลยใช่
คือนอกวงการเลย
ชอบเขาตรงไหนคะ
นอกวงการเลยค่ะใช่
ชอบชอบเขาตรงไหน
ชอบเขาตรง
อะไรนะคะ
ชอบเขาตรงไหน
คุยได้ถึงห้าปีแบบ
เออชอบเขาตรงไหนประทับใจเขาตรงไหนคะ
น่าจะใจดีค่ะแล้วก็โตกว่าหนูด้วยแล้วก็เหมือนแบบเข้าใจหนูแล้วก็แบบหนูเป็นคนแบบว่าคิดอะไรแล้วพูดเลยบางทีเราก็ไม่ทันได้คิดเนาะแต่ว่าเขาเขาก็จะแบบเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้ใจเย็นใช่ก็เลยแบบเอ้ยเขาใจเย็นเราใจร้อนมันก็อาจจะแบบเออไปกันได้เรื่อยๆใช่
คอย support เราไหมคะ
คอย support ไหมคะก็คือถ้ามีผลงานอะไรก็คือเฮ้ยดีใจด้วยนะน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบอ้าย ดีใจด้วยนะน้อง
ไม่ซ้ำนะ
ขอโทษค่ะ
ไอ้พวกนี้มันอิจฉาไหมโอเคค่ะกุ๊กกิ๊กฉันจะลุกขึ้นเดินหนีนะ
ขอโทษ
เอาเล่นเล่นเอาแล้วมีคงมีแฟนไหมเธอหรือว่าแหวนนิ้วนางข้างซ้ายเลยเธอ
มายังยังยัง
ทำไมมันมี
แล้วนะ
เออไม่ก็
ห้าปีแล้วนะห้าปีแล้วนะใจ
ห้าปีแล้วมัน plan ไหมมันคิดไว้ไหมว่าจะมี moment คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งอะไรอย่างเงี้ย
หนูยังไม่คิดเลยอ่ะแปลกมากหนูยังไม่คิดเลย
ไม่โรแมนติกเหรอ
หนูหนูไม่เป็นคนแบบเรียบเรียบมากเลยค่ะคือพี่เขาทำงานหนูก็ทำงานไม่ได้แบบไม่ได้แบบหวือหวาหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเจอบ้างบ้างอะไรเงี้ย
เอ๊ะหรือพอคลิปนี้ออกไปเขาจะเตรียมเซอร์ไพรส์กับโป๊ก็ได้ไหม เขาเขาเซอร์ไพรส์เก่งไหม
เฉยเฉยเรียบเรียบ
ปีด้วยเธอ
เป็นคนแบบว่าเรียบๆใช่ไหมใช้ชีวิตเรียบ
เรียบเรียบเรียบง่ายเรียบง่าย
เอาไม่แน่หรอก วางแผนก็ได
เคยคุยกั้น
ยังอ่ะหนูยังอยากทำงานอยู่อ่ะ
ห้าปีแล้วเคยคุยเรื่องแต่ง
ยังค่ะยังไม่ได้คุย
หรอ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ อะไรนะคะ
อายุเท่าไหร่แหละ
อายุ
สามสิบค่ะ
หนูอายุสามสิบโอ้ยโอเคแล้วนะเพราะว่า
สามสิบ
ไม่รีบ
มีอะไรอ่ะ
ไม่รีบหรอ
ไม่รีบ
มะเหมี่ยวแซงไปแล้วอ่ะ
เออมะเหมี่ยวไง
อะไรนะคะ
ก็คือ
โอ้ดีใจกับน้องด้วย อ๋อหมายถึง
ปีหน้า
ใช่
ตัวเองคิดคิดอยากจะแต่งอายุเท่าไหร่คะ
หนูเหรอคะหนูไม่มีความคิดเลยอะตั้งแต่เด็กๆหนูเป็นคนแบบ
หรอ
ถามว่าโอเคไหม
ชีวิตมีความสุขก็พอ
น่าหนูหนูแค่รู้สึกว่ามีความสุขเพราะว่าหนูก็คุยกับแม่ว่าเออถ้าถ้าเกิดสมมติว่าอนาคตมันก็แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูยังไม่ได้คิดว่าแบบเออ
ยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะใช่
เดี๋ยวไม่แน่
เพื่อนเพื่อน ปุ๊บปั๊บก็อาจจะเป็นได้นะเธอ
อุ้ย
เพื่อนเพื่อนอะไรเขาแต่งก็มีน้องมีอะไรกันก็คนในวงการเยอะแยะเรา moment ตรงนั้นเรา อยากไหมหรือว่า นู่นแหละ นะที่เราบอก
คือ หนูยังไม่ยังไม่ได้แบบมีความคิดตรงนั้นเลยแค่รู้สึกว่าเออใครแต่งงานหรือใครมีมีความรักหรือใครอะไรอย่างเงี้ยแบบยินดีด้วยแบบเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่หนูเขาก็เริ่มมีน้องกันแล้วก็แบบเออก็ดีใจกับพี่ๆค่ะ
เอออ่ะ
ได้ โอ้
เล่าย้อนไป ไม่เล่าโอเค
ไม่ได้
เล่า
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ก็เป็น moment ที่ happy เนาะบางสิ่งหลายที่เนาะ
ใช่
privacy อ่ะจ้ะโอเคไหม privacy โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ